สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่บ้านหลักสูตรความสำเร็จอาจารย์เปิ้ลที่คุณคลิกไลค์ติดดาวกด see first เพื่อมองเห็นโพสต์ก่อนนะคะ เป็นไลฟ์ประจำวันกันมาประมาณโมงครึ่งบวกลบของทุกวันค่ะ วันนี้ก็เป็นเวลา 7:50 น.นะคะ กับเวลายามเช้าเนาะ ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่าเอ่ย ช่วยเช็คให้อาจารย์เปิ้ลหน่อยค่ะ ใครเห็นว่าภาพชัดเสียงชัดนะคะ ก็ทักขึ้นมาได้นะคะ อย่าปล่อยให้เสียงของอาจารย์เปิ้ลเงียบนะคะ อย่าปล่อยให้เสียงเล็กๆของอาจารย์เปิ้ลเนี่ยดังอยู่แค่ตรงนี้นะคะ เรามาแชร์เรามาแบ่งปันกันไปนะคะ ว่าเรามาส่งพลังบุญ มาส่งบารมีบุญกันนะคะ โอ้โห กล้องมัวมากเลย เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดหน้ากล้องแป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วขอบคุณการแชร์นะคะ ขอบคุณการแบ่งปันค่ะ ชัดขึ้นบ้างหรือยัง ดีขึ้นนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะนะวันนี้ก็จะเป็นไลฟ์กระชับกระชับนะคะ ประมาณสัก 15 นาทีแล้วกันนะคะ ที่อาจารย์เปิ้ลมาให้พลังงานตรงนี้นะคะ ทุกวันยามเช้าประมาณโมงครึ่งบวกลบนะ ภาพชัดเสียงชัดนะคะ เรียกว่าวันนี้อาจารย์เปิ้ลเอาพลังสิริมงคลเนี่ยมาแชร์แล้วก็มาแบ่งปันพวกเราทุกคนนะคะ ข้างหลังนี้นะคะเป็นพระพุทธเจ้านะคะ ปางปรินิพพานนะคะ หรือว่ามีลักษณะคล้ายกับปางสายญาตินะคะ ก็พวกเราทุกคนสามารถกราบสักการะได้เลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วกราบ3ครั้งค่ะสักการะเพื่อขอพรนะ ตอนนี้อาจารย์เปิ้ลเนี่ยอยู่ที่โบสถ์ของวัดบึงลัทธิวันนะสายหลวงปู่ชาสุภัทโทสาขาที่ 20 นะคะ ของหนองป่าพงอุบลราชธานี เมื่อเช้านี้อาจารย์เปิ้ลเอาบุญมาแบ่งปันกันนะคะ นั่นก็คือ ถวายนะคะภัตตาหารพระสงฆ์นะคะ รวมถึงสมุนไพรนะคะ แล้วก็พวกเราทุกคนก็ได้เห็นภาพแล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ หรือว่าสามารถเอาไปไว้ที่หน้าเพจตัวเองก็ได้นะหน้าเฟซตัวเองก็ได้ก็เป็นบุญเป็นบารมีเหมือนกัน เพราะว่าเวลาที่เราเห็นภาพบุญภาพบารมีตัวนี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีแล้วก็มีความสุขเนาะไหนดูซิ ก็ชัดๆได้ประมาณนี้นะคะ <laughs> เพราะว่า แสงอาจารย์เปิ้ลมานั่งอีกมุมนึงเนาะเพราะว่าไม่รบกวนคนที่เข้ามาสักการะก็มีคนทักว่าเอ๊ะ หันหน้าเข้ามาทางกำแพงไหมจะได้เห็นหน้าอาจารย์เปิ้ลชัดๆไม่ต้องสนใจหน้าอาจารย์เปิ้ลนะคะให้สนใจพระพุทธรูปด้านหลังปางปรินิพพานนะปางสายญาติข้างหลังนะคะใครเข้ามาแล้วก็กราบค่ะกราบ3ครั้งค่ะกราบ1กราบ2กราบ3นะวันนี้อาจารย์เปิ้ลพาทุกคนมาเข้าโบสถ์มารับพลังออร่าบุญมาเบิกบุญค่ะใครก็ตามนะที่รู้สึกว่าโอ้โหทำดีแล้วไม่ได้ดีสักทีวันนี้เรามาเบิกบุญด้วยกันนะคะกับหัวข้อคอนเทนต์ดีๆตรงนี้นะใครเข้ามาแล้วแชร์ค่ะแชร์แบ่งปันออกไปนะคะ ให้เขาเรียกว่ากล้องโลกกล้องจักรวาลไปเลยนะคะเพื่อที่จะให้พลังงานดีเนี่ยถูกส่งต่อออกไปนะคะเข้ามาแล้วนะคะพิมพ์คำว่าขอบคุณการแชร์แทนอาจารย์เปิ้ลด้วยนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยนะคะบางทีฟังเพลินค่ะลืมแชร์เลยนะคะแล้วก็ให้โฟกัสเนี่ยที่พระพุทธรูปปางสายญาตินะคะซึ่งเป็นพลังสิริมงคลที่อาจารย์เปิ้ลอยากจะมาแชร์อยากจะมาแบ่งปันวันนี้พี่น้องทุกคนเนี่ยไม่ต้องเดินทางไกลมาถึง อยุธยาวัดบึงลัทธิวันนะก็สามารถได้บุญได้บารมีนะคะ สวัสดีพี่พันธิวาค่ะ สวัสดีค่ะนะพี่พันธิวาสุพนัทนะคะกราบค่ะกราบพระกันนี่คือพระพุทธรูปนะคะปางไสยญาตินะคะหรือว่าปางปรินิพพานนั่นเองนะรับพลังสิริมงคลร่วมกันค่ะพี่ประยูนนะคะกราบ1กราบ2กราบ3นะกราบ3ครั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะใครเข้ามาแล้วฝากแชร์แบ่งปันนะใครแชร์แล้วโชคดีนะคะใครแชร์แล้วก็เหมือนแชร์สิ่งที่ดีชีวิตเราต่อไปนี้จะมีแต่สิ่งดีๆนะคะเท่านั้นเนาะอะไรที่ไม่ดีก็ให้หายไปอะไรที่ดีก็ให้ผ่านพ้นไปให้มีอันเป็นไปแต่อะไรที่ดีก็ให้ดึงดูดเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นรักตัวเองทำเพื่อตัวเองค่ะมีความสุขมากๆกับตัวเองไม่เขาเรียกว่านะ ไม่ท้อแท้กับอำนาจวาสนาแต่เรานี่แหละค่ะที่จะเป็นคนที่ทำให้วาสนาเราเป็นคนที่มีวาสนาที่ดีได้ด้วยตัวของเราเองนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเติมเต็มพลังงานความรักพลังงานความสุขกันตรงนี้นะคะด้วยเสียงที่สดชื่นแจ่มใสของอาจารย์เปิ้ลนั่นเองนะคะแล้วหัวข้อวันนี้อาจารย์เปิ้ลเชื่อว่าน่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะคะที่กำลังมองหานะคะมุมมองที่ดีในการที่จะพัฒนาชีวิตค่ะสวัสดีพี่อุทิศหนูชัยแก้วค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปันนะคะ หน้าอาจารย์เปิ้ลไม่ชัดไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าให้โฟกัสนะคะจะมีภาพนะคะของหลวงปู่ชาตรงนี้นะคะและนี่คือเป็นพระพุทธรูปนะคะปางไสยญาติหรือว่าปางพระปรินิพพานนั่นเองนะคะอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะวันนี้อาจารย์เปิ้ลมาอยู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั้นใครที่อธิษฐานจิตนะคะใครที่แชร์ใครที่แบ่งปันแน่นอนว่าจะเป็นการเบิกบุญใหม่วาสนาใหม่ที่เกิดขึ้นเนาะเหมือนอย่างที่อาจารย์เปิ้ลบอกว่าคนบางคนเนี่ยอยากรวยนะคะอยากรวยอยากมีชีวิตที่ดีอยากประสบความสำเร็จแต่ว่าทั้งชีวิตนั้นไม่เคยทำบุญใหม่เลยกินแต่บุญเก่าอยู่เรื่อยนะคะโชคใหม่ก็เลยไม่เคยเข้านั่นเองค่ะวันนี้เราจะมาทำบุญใหม่พร้อมกันนะสวัสดีพี่ออนวิภาดาค่ะสวัสดีค่ะนะคะเช้านี้อาจารย์เปิ้ลเอาบุญมาฝากนะถวายภัตตาหารยาสมุนไพรนะคะท่านเจ้าอาวาสนะคะหลวงพ่อโสพลโอภาโสนะคะเจ้าอาวาสวัดบึงลัทธิวันอยุธยานะคะสาขาที่ 20 ของวัดหนองป่าพงอุบลราชธานีอนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะใครรับบุญด้วยกันพิมพ์สาธุ3ครั้งค่ะสาธุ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 อนุโมทามินะคะมารับบุญรับบารมีด้วยกันนะคะใครเข้ามาแล้วแชร์แบ่งปันค่ะนะพลังสิริมงคลนี้ออกไปนะคะ สวัสดีคุณนุชค่ะสวัสดีค่ะนะคะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ3ข้อคุณต้องรู้จิตที่ดึงดูดโชคลาภได้ทันที3ข้อคุณต้องรู้จิตดึงดูดโชคลาภได้ทันทีนะคะ1ค่ะพลังดีต้องนำทางวันนี้อาจารย์เปิ้ลพาทุกคนเข้ามาในโบสถ์นะคะอย่างเป็นสิริมงคลอาจารย์เปิ้ลมาร่วมงานผ้าป่าน้ำตาลที่จังหวัดนครศรีอยุธยานะคะเมื่อวานนี้เป็นการรวมกันของพระสงฆ์นะคะรวมถึงญาติโยมวันนี้เป็นวันทอดผ้าป่าน้ำตาลใครยังไม่ได้ร่วมลงขันทอดผ้าป่าน้ำตาลขอเชิญร่วมได้เลยในนามครอบครัวสายสวัสดิ์นะคะ 800-247-6051 ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ 800-247-6051 ธนาคารไทยพาณิชย์ปทิตตาวิเศษภากุล 100% เป็นการทำบุญค่ะเรามาสร้างบุญสร้างบารมีใหม่ด้วยกันนะคะสวัสดีพี่โคลนันค่ะสวัสดีพี่สมศรีค่ะสวัสดีค่ะ ข้อที่1นะพลังดีนำทางเห็นไหมคะอาจารย์เปิ้ลพาทุกคนมารับพลังออร่าอยู่ในโบสถ์ พระประติมากรรมที่อยู่ด้านหลังนี้นะคะเป็นพระพุทธรูปปางไสยาสน์นะคะหรือว่าปางปรินิพพานนั่นเองให้พวกเราทุกคนนั้นกราบสักการะค่ะอาจารย์เปิ้ลรับพลังถึงไอเย็นที่อยู่ในนี้ส่งผ่านกล้องตรงนี้ลงไปถึงจิตวิญญาณของเราทุกคนนับแต่นี้เป็นต้นไปพวกเราจะเจอแต่ความโชคดีความงอกงามไม่มีอะไรที่จะมาขวางกั้นเราได้อีกเรื่องไหนที่ไม่ดีก็ขอให้พลังสิริมงคลและบุญบารมีของเราในครั้งนี้ขจัดปัดเป่าให้หายสิ้นไปสาธุสาธุสาธุค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังดีนำทางจึงทำให้เจอโชคลาภก้อนโตใครแชร์ออกไปแล้วระวังโชคลาภก้อนโตไม่รู้เรื่องนะคะและที่แน่นอนค่ะพลังงานดีเกิดจากการที่เรานั้นทำจิตใจให้ผ่องแผ้วถ้าเราจิตใจไม่ดีเนี่ยเราก็จะไม่สามารถทำอะไรที่ดีๆได้เนาะเราก็จะคิดลบพูดลบทำลบนะคะต่อมาข้อที่2ค่ะแค่คิดนะคะเปลี่ยนโลกใหม่ได้แค่คิดเนี่ยเปลี่ยนโลกใบใหม่ได้เลยเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยมันอยู่ที่วิธีการคิดของเราด้วยนะคะว่าเรากำลังคิดอะไรกับตัวเองอยู่เรากำลังคิดแบบไหนกับตัวเองอยู่ถ้าเราคิดดีนะคะผลลัพธ์ก็คือดีค่ะแต่ว่าถ้าเราคิดไม่ดีเราก็จะจินตนาการด้านลบถึงมุมมองต่างๆที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องคิดดีนะคะเพราะว่าการคิดดีของเรานั้นมันจะเปลี่ยนโลกค่ะเปลี่ยนจักรวาลเปลี่ยนชีวิตของเราได้ทันทีนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ยังเผลอคิดลบอยู่ไม่เป็นไรค่ะค่อยๆฝึกไปนะมันเป็นเรื่องของการฝึกฝนค่ะเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยอาจารย์เปิ้ลก็เป็นคนคิดลบค่ะจินตนาการเรื่องลบแล้วก็ถามตัวเองว่าเอ๊ะทำไมคุณโชคไม่ดีจังเลยนะคะสวัสดีคุณแพะนมนะคะอาจารย์ออสฟาร์มค่ะขอบคุณการแชร์นะคะพี่ออสสวัสดีค่ะนะคะอาจารย์เปิ้ลอยู่ในโบสถ์ของวัดบึงลัทธิวันจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะพระพุทธรูปที่ท่านเห็นตรงนี้เป็นปางสายญาติปางปรินิพพานกราบ3ครั้งขอพรค่ะนะกราบ3ครั้งขอสังเกตว่าจะยังไม่มีโยมขึ้นมานะคะเพราะตอนนี้เขาลงไปใส่บาตรกันส่วนอาจารย์เปิ้ลเนี่ยถวายภัตตาหารรวมถึงยาสมุนไพรนะท่านเจ้าอาวาสนะคะแล้วก็พระไปเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลมาทักทายเสร็จปั๊บเนี่ยอาจารย์เปิ้ลก็จะลงไปร่วมงานกับเขานะงานทอดผ้าป่าน้ำตาลใครจะทำบุญน้ำตาลเชิญนะคะกิโลละ36 บาทนะ3โลร้อยเลยนะคะ3โลร้อยเลยแล้วแต่จิตศรัทธานะคะก็เป็นการเติมเต็มพลังงานดีๆร่วมกันทุกวันยามเช้าเนาะแล้วก็ทุกวันยามเช้านะคะตื่นขึ้นมาเนี่ยเป็นเวลารับโชคเราต้องเช็คค่ะว่าเรามีวิธีคิดยังไงนะเพราะฉะนั้นข้อที่2เนี่ยเราเนี่ย คิดใหม่เนี่ยสามารถเปลี่ยนโลกทั้งใบของเราได้เลยวันนี้เหมือนกันที่คุณมาเห็นหน้าเห็นตาอาจารย์เปิ้ลเนี่ยมาจากวิธีการคิดค่ะคืออาจารย์เปิ้ลคิดว่าทำยังไงชีวิตเราจะเจริญงอกงามทำยังไงชีวิตเราจะดีทำยังไงชีวิตเราจะมีการเติบโตเนาะพออาจารย์เปิ้ลคิดอย่างนั้นปุ๊บอาจารย์เปิ้ลก็เปลี่ยนไปใหม่แบบไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปปรากฏว่าวิธีการคิดของอาจารย์เปิ้ลก็นำพาให้อาจารย์เปิ้ลเจอเพื่อนเจอกัลยาณมิตรเจอโอกาสดีๆมากมายค่ะสวัสดีพี่ชิชมัยคนสวยและรวยมากค่ะพี่ชิชมัยคะคอร์ส17 วันพลังจิตเงิน welcome ยินดีต้อนรับนะคะ 1,299 บาทเท่านั้นลด 80% จาก 6,999 บาทค่ะส่วนวันนี้อาจารย์เปิ้ลเอาบุญมาฝากค่ะพี่ชิชมัยตอนนี้อาจารย์เปิ้ลอยู่วัดบึงลัทธิวันนะคะอยุธยาพระพุทธรูปที่ท่านเห็นข้างหลังนี้เรียกว่าพุทธรูปปางปรินิพพานนะคะซึ่งเป็นโบสถ์จำลองนี่เห็นไหมเป็นโบสถ์จำลองนะคะ ของหลวงพ่อโสพลโอภาโสนะที่ท่านได้สร้างขึ้นนะเป็นวัดสายหนองป่าพงที่ 20 นะคะวันนี้อาจารย์เปิ้ลมาร่วมงานพระป่าน้ำตาลขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านกราบสักการะผ่ากราบ1กราบ2กราบ3แล้วก็ขอพรได้เลยนะคะแล้วที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเนาะใครที่มานั่งสมาธินะคะก็จะสบายใจพอสบายใจกลับไปเนี่ยนะคะก็จะได้เงินได้ทองค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครอยากได้เงินได้ทองแชร์ออกไปให้เยอะที่สุดใครแชร์แล้วให้เขียนว่าแชร์แล้วค่ะสาธุแทนอาจารย์เปิ้ลด้วยนะเพราะฉะนั้นการคิดใหม่คือการเปลี่ยนโลกค่ะเปลี่ยนโลกใบใหม่ของเราทำให้เราไม่ได้อยู่ในโลกใบเดิมอีกต่อไปเพราะว่าโลกใบเดิมของเราเป็นโลกใบเก่าที่เราคิดลบคิดว่าชีวิตเรามีข้อจำกัดนะคะแต่จริงๆแล้วชีวิตเราไม่มีข้อจำกัดเพราะฉะนั้นการคิดใหม่ของคุณคือการสร้างจักรวาลแห่งโชคลาภสร้างจักรวาลแห่งเงินทองค่ะวันนี้ลองคิดใหม่ให้กับตัวเองดูนะคะว่าวันนี้เราเชื่อหรือไม่คะว่าเราเป็นคนโชคดีเราเชื่อหรือไม่คะว่าเราเป็นคนดวงดีถ้าเราเชื่อว่าเราเป็นคนโชคดีเชื่อว่าเราเป็นคนดวงดีเราก็จะมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามารวมถึงภาพในหัวของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปด้วยจากเดิมที่แบบว่าเราอาจจะไม่มีภาพในหัวในใจว่าเราควรเป็นคนที่มีโชคเราควรเป็นคนโชคดีแต่พอเรามาอยู่ตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราควรเป็นคนโชคดีนะแล้วส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเชื่อว่าเราเป็นคนโชคดีเราเป็นคนดวงดีนั่นก็คือ การที่เราทำดีบ่อยๆ การที่เราคิดบวกบ่อยๆมันจะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีความศรัทธาในตัวเองแบบอัตโนมัติแบบที่ไม่รู้ตัวนั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะใครยังเผลอคิดลบอยู่นะต้องรีบจูนขึ้นจูนพลังทันทีค่ะถ้าอยากเจอโชคดีถ้าอยากเจอลาภลอยถ้าอยากเจอเงินก้อนโตนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมีทางแก้ไขนะคะทุกอย่างมีสิ่งที่ดีๆเนี่ย support รองรับเราอยู่การเปิดมาเจอกันในไลฟ์สดยามเช้าวันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะเรื่องบังเอิญไม่มีในโลกค่ะเป็นเพราะคุณมีบุญมีวาสนาจึงได้เห็นพระปางปรินิพพานวัดบึงลัทธิวันอยุธยาพร้อมๆกันตรงนี้กดแชร์ออกไปค่ะกดแชร์พลังนี้ออกไปเพื่อให้เรานั้นเปิดประตูทรัพย์เปิดประตูเงินนะคะเปิดบัญชีรับของจักรวาลในการรับเงินรับทองรับความโชคดีรับทรัพยากรดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของเรากันนะคะเวลาที่เราเนี่ยแบ่งปันสิ่งที่ดีก็เหมือนเรากำลังเปิดประตูรับทรัพยากรที่ดีเวลาที่เราปล่อยพลังที่ไม่ค่อยดีมันก็เหมือนเราเปิดประตูรับอะไรก็ไม่รู้นะเข้ามาในชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเลือกนิดนึงค่ะว่าวันนี้เราจะแชร์อะไรเราจะแบ่งปันอะไรนะเพราะฉะนั้นข้อ2ปิดไปนะคะแค่คิดเปลี่ยนโลกทั้งใบได้เลยแค่เปลี่ยนวิธีการคิดคุณสามารถเปลี่ยนโลกทั้งใบของเราได้เลยนะคะต่อมาสุดท้ายข้อที่3ค่ะ อยากมีโชคต้องเติมบุญค่ะอยากมีโชคต้องเติมบุญนะคะเติมบุญก็สามารถทำได้หลายอย่างไม่ว่าเป็นการทำบุญเป็นทรัพย์หรือว่าทำบุญเป็นการมีศีลมีสมาธิมีการภาวนาสตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบุญเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะแค่เงินนะคะการประพฤติปฏิบัติของเราเนี่ยนะคะการประพฤติปฏิบัติของเราก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันค่ะที่ทำให้เรานั้นสามารถก้าวหน้าได้นะใครที่อยากได้โชคเงินต้องทำบุญเป็นเงินค่ะปฏิเสธไม่ได้แต่ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหเราต้องทำบุญเป็นล้านเป็นหมื่นล้านนะคะ100ก็คิดว่า100 ล้านได้ 1,000 บาทก็คิดว่า 1,000 ล้านบาทได้ วันนี้วัดบึงลัทธิวันนะคะ มีผ้าป่าน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลจะปล่อยภาพให้ดูเนาะเมื่อเช้าอาจารย์เปิ้ลเยี่ยมชมโรงทานมากมายไปแล้ว สวัสดีพี่วนิดาค่ะนะคะสวัสดีขอบคุณการแชร์และแบ่งปันนะคะ สามารถทำบุญได้ที่บัญชีสายสวรรค์นะคะ ครอบครัวสายสวรรค์ของเราในนามครอบครัวสายสวรรค์นะคะ 800-276-6051 ธนาคารไทยพาณิชย์ปทิตตาวิเศษภากุล 100% เป็นการทำบุญค่ะ 800-276-6051 ธนาคารไทยพาณิชย์ปทิตตาวิเศษภากุล 100% เป็นการทำบุญนะคะ ก็สามารถทำบุญทำกุศลได้เนาะด้วยกันตรงนี้นะคะ ในนามครอบครัวสายสวรรค์นะ เดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลอาจจะถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูนะคะ ที่นี่คนมาเยอะมาก คิดดูนะ การทำบุญผ้าป่าน้ำตาลของเราในวันนี้ก็จะมีพระสงฆ์นะคะ ที่มาจากตัวแทนจากวัดต่างๆเนี่ยมารับน้ำตาลไป เอาไปปรุงอาหาร เอาไปทำน้ำปานะ เอาไปปรุงยา เราเนี่ยได้บุญมหาศาลหลายร้อยวัดนะคะ ได้บุญน้ำตาลจากเรา ฉะนั้นใครทำแล้วอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ ใครยังไม่ทำสามารถทำได้นะคะ เพราะว่าอาจารย์เปิ้ลถือซองเงินอยู่ เดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลจะไปร่วมกับเขานะคะ อาจารย์เปิ้ลก็อุปถากอุปถัมภ์พระสงฆ์เช่นเดียวกันค่ะ หลวงตามอดพระอธิการสุพจน์เตชะธโม ก็มาพร้อมกันอาจารย์เปิ้ลนี่แหละนะคะ อาจารย์เปิ้ลก็ต้องมีหน้าที่ขนน้ำตาลนะคะ แล้วก็อุปถากท่านนะกับวัดวันนี้ด้วยนะคะ ก็เรียกว่ารับบุญพร้อมกันเนาะทำไมถึงต้องเล่าให้ฟัง อาจารย์เปิ้ลเล่าให้คุณฟังก็เหมือนคุณเป็นคนทำบุญเอง แต่ถ้าอาจารย์เปิ้ลไม่เล่าให้ฟัง อาจารย์เปิ้ลไม่เล่าให้ละเอียดนะคะ เราจะเอาบุญจากที่ไหนมา เพราะเราจินตนาการไม่ออกว่าสิ่งที่เราสองคนทำคืออะไร เก็ตไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากรวยต้องเติมบุญค่ะ เติมบุญหมายความว่ายังไง บุญที่เราทำเมื่อวานเป็นบุญเก่า บุญที่เราทำวันนี้เป็นบุญใหม่ค่ะ หมายความว่าเวลาที่เราทำบุญสร้างกุศลเนี่ยนะคะ เราเป็นคนที่มีจิตเบิกบานเนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ยพร้อมรับโชคใหม่ๆ พร้อมรับโชคลาภเข้ามาเอง บุญก็ทำได้สองส่วนด้วยกัน บุญเป็นทรัพย์กับบุญศีลภาวนานะคะ วันนี้เราทำควบเลย เรามีศีล เรามีสมาธิ เรามีวิปัสสนาสติ เราเรียกว่าไตรสิกขา3ค่ะ ไตรสิกขา3คือศีลสมาธิปัญญา เป็นตั๋ว เป็นใบเบิกทางนะคะ เป็นวีซ่านะคะที่จะเดินทางนะคะไปสู่การบรรลุมรรคผลนิพพาน วิมุตติมรรควิมุตติธรรม ในอนาคตการอันใกล้นี้ เพราะฉะนั้นเรารวยทั้งทรัพย์ รวยทั้งปัญญา เรียกว่าครบลบทีเดียวนะคะ ใครมาฟังไลฟ์วันนี้โชคดีดวงดีมาก กับการที่เราจะรับโชคลาภใหญ่ๆนะคะทำ3ข้อนี้ 1 พลังดีนำหน้า 3 เปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนโลกทั้งใบ และสุดท้ายข้อ 3 อยากได้เงิน อยากเจอโชคลาภต้องเติมบุญค่ะ วันนี้เราเติมบุญหรือยังคะ เติมบุญด้วยการทำสมาธิตั้งแต่1นาทีขึ้นไป เติมบุญด้วยการถวายปัจจัยนะคะร่วมกันทอดผ้าป่าถวายภัตตาหาร 365 วัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องเติมบุญ เติมทั้งทรัพย์ เติมทั้งการประพฤติปฏิบัติภายในของเรานั่นเองค่ะ ตอนนี้พวกเราทุกคนนั้นมีบุญมหาศาลเหลือเกินค่ะ ที่ได้อยู่หน้าพระประธานพระปฏิมาทรงปางปรินิพพานนะคะ หรือว่าปางสายญาที่เห็นอยู่เนี่ย เห็นไหมคะ อาจารย์เปิ้ลเลยตั้งกล้องแนวต่ำได้ ปกติถ้าสูงปุ๊บอาจารย์เปิ้ลแบบไม่รู้จะเอาตัวเองไปไว้ตรงไหนเลยนะคะ อาจารย์เปิ้ลก็รู้สึกว่ามีความสุขมากที่ได้เป็นสะพานบุญให้กับพี่น้องพวกเราทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะพี่กันดากราบพระเร็ว อันนี้คือพุทธรูปปางสายญาติปางปรินิพพานนะคะ ตอนนี้อาจารย์เปิ้ลอยู่ในโบสถ์วัดบึงลัทธิวันอยุธยา กราบสามครั้งพร้อมกันพร้อมกับกดแชร์และอธิษฐานค่ะ พวกเราคือสายบุญสายขาวนะคะ สายอธิษฐานค่ะ การอธิษฐานก็คือการโปรแกรมจิตใต้สำนึก เราเห็นสิ่งที่เป็นสิริมงคล เราเชื่อมโยงแล้ว เราเชื่อมพลังนะคะ อย่าลืมนะคะคนไหนทำบุญแล้วนะคะ ส่งสลิปมาด้วยนะคะ เพื่อเป็นผู้นำบุญค่ะ สวัสดีพี่ชุติยาค่ะ พี่นุชชุติยานะคะ เราส่งสลิปมาเป็นผู้นำบุญด้วยนะคะพระป่าลำตาลสวัสดีคุณณชาค่ะนะคะ ใครยังไม่ได้ทำบุญทำบุญนะคะ สาธุบุญกับการทำบุญทั้งนี้ด้วย แล้วก็อยู่ตรงนี้ก็สามารถทำสมาธิ1นาทีได้เลยนะคะทำสมาธิอธิษฐานจิตค่ะ ตรงนี้มีใครเกิดวันอังคารไหมคะ สาธุบุญกับพี่ชิชมัยนะคะทำบุญพระป่าน้ำตาลด้วยสาธุค่ะ ตรงนี้มีใครเกิดวันอังคารไหมคะ วันอังคารนี่ปางสายญาตินะอาจารย์เปิ้ลก็ถือว่าเป็นบุญมากเลยนะที่หลวงพ่อเจ้าอาวาสเนาะ หลวงพ่อโสพลโอภาโสเนาะท่านก็เป็นคนที่ ดำริอะไรแล้วก็ประสบความสำเร็จการที่จะสร้างโบสถ์ใหญ่ขนาดนี้ แล้วมีพระพุทธรูปปางปฏิมานะคะในเรื่องของ เป็นทรงนอนเนี่ยเป็นทรงนอนปางสายญาติเนี่ยก็มีให้เห็นนะคะแล้วก็ท่านก็มีความที่สร้างสรรค์ที่จะทำรูปเนี้ยตอนที่อาจารย์เปิ้ลไปที่อินเดียเนาะมันจะมีพิธีห่มผ้าวันปรินิพพานของพระเจ้าโอ้อาจารย์เปิ้ลน้ำตาคลอเลยค่ะเหมือนเราส่งท่านไปแต่เรายังติดอยู่ในโลกใบนี้อยู่เลยเพราะฉะนั้นต้องขยันนะคะทั้งทำบุญด้านทรัพย์แล้วก็ทำบุญด้านการปฏิบัติภายในด้วยศีลสมาธิปัญญาถึงพระนิพพานอนาคตการอันใกล้นี้เทินนะคะมาเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลจะพาชมรอบๆนะคะ เราจะได้เห็นนะ อาจารย์เปิ้ลจะพาชมรอบ มาค่ะกราบพระด้วยกันค่ะ งดงามมากนะคะงดงามมาก ทุกคนคะกดแชร์ค่ะ ส่งหัวใจแสดงอาการสาธุค่ะ สาธุสาธุสาธุขอหัวใจรัวๆพร้อมกดแชร์อธิษฐานจิตรับโชคกันค่ะ โอ้หาไม่ได้ง่ายๆนะคะ หาไม่ได้ง่าย ไม่ต้องแผ่นหน้าอาจารย์เปิ้ลค่ะเห็นพระค่ะ โอเคนั่นแหละค่ะตรงนั้นแหละค่ะ ทุกคนคะอธิษฐานจิตค่ะ อธิษฐานจิตรับบุญรับกุศลกันนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดไปที่ภาพนี้นะคะขอให้ทุกคนเนี่ยตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ที่นี่มีพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะคะเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลจะพากล่าวตั้งนะโมสามจบนะคะ ตรงนี้ค่ะ มาค่ะ โอเค กลางกล้องเลยค่ะ มาค่ะพวกเรา มาบูชาพระบรมสารีริกธาตุด้วยกันนะคะภาพขาวเทาเนี่ยนะคะเป็นภาพของหลวงปู่ชานะคะ สูงขึ้นนิดนึงค่ะตรงนี้นิดนึง โอเคพอแล้วค่ะ นะคะอันนี้จะเป็นภาพ หลวงปู่ชานะคะแล้วก็จะมีที่นี่จะมีพระบรมสารีริกธาตุด้วยเห็นไหมคะ ตรงนี้นะตรงนี้เป็นพระบรมสารีริกธาตุนะคะมาค่ะทุกคนมากล่าวพร้อมกันกับอาจารย์เปิ้ลนะคะคำบูชา โอเค คำบูชานะคะคำบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะคะพร้อมไหมคะ พร้อมขอหัวใจรัวๆด้วยค่ะพร้อมไหมคะ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ สาธุสาธุสาธุนะคะพวกเรากราบสามครั้งค่ะ กราบหนึ่งกราบสองกราบสามค่ะใครอยู่บ้านกราบลงกับพื้นเลยนะคะมาเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลจะกราบลงที่พื้นนะคะสามครั้งให้หน้าผากนะคะจะหลดกับพื้นนะคะกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม ให้เวลานี้นะคะเป็นการทำสมาธิ1 นาทีถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระพุทธเจ้า ขอบุญบารมีที่ข้าพเจ้าทำสมาธิครั้งนี้ส่งผลถึงพี่น้องทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงมั่งคั่งร่ำรวยมีโชคมีลาภมีเงินทองไหลมาจากทุกทิศทางแบบไม่มีเหตุผล หมดหนี้หมดสินพบรักแท้ลูกเต้าเป็นอภิชาตบุตรนับแต่นี้เป็นต้นไปเจอแต่ความโชคดีเจอแต่สิ่งที่มีสิริมงคลนะคะ มาค่ะมาทำสมาธิกันค่ะ แอดมินจับเวลาให้หน่อยนะคะ1 นาทีค่ะ อธิษฐานจิตร่วมกันนะคะ บุญบารมีครั้งนี้ที่ข้าพเจ้าได้ภาวนาสมาธิเป็นเวลา1 นาที ขอบุญบารมีนี้ถึงแก่พี่น้องทุกท่านนะคะ บุญนี้ถึงแก่เทวดารักษาข้า บิดามารดาเจ้ากรรมนายเวรเปตญาติผีไตโหงไตหาผีรักษาบ้านเรือนสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณ จงมีส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าและพี่น้องสายสวรรค์ขยันเบิกทรัพย์ทุกท่าน ได้ลงขันปัจจัยถวายภัตตาหาร 315 วันทำบุญด้วยกันทุกวัน ผ้าป่าน้ำตาล ภาวนาสมาธิในครั้งนี้ ขอบุญบารมีส่งถึงพี่น้องทุกท่าน มั่งคั่งร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรง สมหวังในความรัก ลูกเต้าเป็นอภิชาตบุตร ทำอะไรก็ได้เงิน ไม่ทำอะไรก็ได้เงิน เจริญในศีล เจริญในสมาธิ เจริญในวิปัสสนาสติ ศีล สมาธิ ปัญญา ไตรสิกขาสาม ถึงพระนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้เทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิค่ะ เป็นไงคะ สดชื่นแจ่มใส มีพลังไหมคะ วันนี้อาจารย์เปิ้ลมากับพลังที่เป็นสิริมงคลยิ่ง นับแต่นี้เป็นต้นไป พี่น้องทุกท่านมีแต่ข่าวดี มีแต่โชคดี แคล้วคลาดอันตราย มีสิ่งใดที่จะทำให้มัวหมองนั้นก็ถูกขจัดปัดเป่าไปด้วยบุญบารมีที่เราทำร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์เปิ้ลก็ขออนุญาตนะคะ ที่จะปิดไปนะคะ กับช่วงเวลานี้นะคะ ใครอยู่ตรงนี้บ้างนะคะ แชร์ออกไปเยอะๆเลยนะคะโอเค วันนี้เรามาส่งกันตรงนี้นะคะ อนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกท่านที่มั่งคั่งร่ำรวย วันนี้เป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง เห็นในภาพไหมคะ มีหลวงปู่ชาสุภัทโทนะคะ มีพระประติมากรรมปางไสยาสน์ปางพระปรินิพพาน และมีนะคะ พระบรมสารีริกธาตุด้วยค่ะนะ มีพระบรมสารีริกธาตุด้วย เรียกว่าครบองค์ประกอบจริงๆ พร้อมแล้วถึงแล้วที่เราจะพบโชคลาภวาสนาที่ยอดเยี่ยมตรงนี้นะคะ สาธุค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ ในไลฟ์หน้ากับอาจารย์เปิ้ลนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะงดงามมากค่ะ สาธุบุญค่ะ